อ้ายหนาน แม่แรงนี่จะกินอย่างดีเนี่ย จะได้ข้าจะได้ไปซื้อกับข้าวกับป่ามาเนี่ยกิน จะไปกาด
จะไปกาดกะ
อืม
โอ้ ถ้ามีไก่ก็ซื้อไก่ก็ได้ตัว ถ้ามีหมูก็ซื้อหมูก็ได้ อืมไอ้อย่างก็ได้ ที่เป็นจีนเป็นปลาเนอะ
อยาก ข้าอยากกินจิ้นกินป่าไอ้เนาะ
เออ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 
อาจจะไปดูที่กาดก่อนเนาะมีอย่างพ่องเนาะ
อืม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  ไปเถอะไปเถอะ หมูก็ได้ไก่ก็ได้ตั๋ว
เออ โอ้ใบขิงนี่งามขนาดได้ยำหนอถ้าจะหมอไอ้หนาน
เดี๋ยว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 ตั๋วใบขิงมันแก่แล้วตั๋ว
อ้อยหนหมอ
มันแก่แล้วเออมันเจ็ดลำละถ้าขิงอ่อนว่าไปอย่างกะไปกาดเถอะเนอะ ซื้อป่าก็ได้ซื้อหมูก็ได้ไก่ก็ได้เนาะ
แล้วจะวิ่งมาอย่างเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย
อืม
จะวิ่งมาอย่าง
จะจะเอาหมวกมาให้ตัวเก่านะก้า มันไปเนี่ยมันฮ้อนเดี๋ยวตัวเก่าก็ใส่หมวกเหียเนาะ
โอ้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 เจ้าเจ้าเออเออเออ
เออเนาะ เออเออ อ่ะไปถึงการเนื้อตัวเนอะ
เออเออ
ไก่ก็ได้หมูก็ได้ป่าก็ได้เนื้อตัวเนอะ
พอก่อนเนาะ
เออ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 ซื้อมาเถอะ โอ้ย เดชะบุญ มันมาหันหนอโอ้ยถ้ามันหันหนอก่อนนี้ เราจะได้กินหนอมะของโปรดของโปรด <laughs>